โอ้โห เกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์
เลือกไม่ถูก
เลือกไม่ถูกใช่ไหมเพราะว่ามีแต่เสื้อผ้าสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนนี่ดีไซน์ก็เลยทำการบวกลบคูณหารแล้วก็จะมาเลือกอีกทีนึงตัดออกใช่ไหมเนี่ยนี่ของแม่นะทุกคนกองอยู่บนนี้อยู่อ่ะอ่ะชิ้นชิ้นแรกไหนหันมาดูก่อนไม่ได้เห็นด้านหน้าเลย อันนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบโอเคคัดไว้ อันนี้เอาหรือไม่เอา
เอา
เอาแยกไว้โอเค
ถ้า อันนี้รอบแรกเอาแล้วตัวนี้ไม่เอา
เมื่อกี้บวกรอบแรกมันหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบใช่ไหมดีไซน์ก็เลยจะคัดออกนะทุกคนอ่ะอันนี้เอาไหม
ไม่เอาสองร้อย
ไม่เอา โอเค เก็บมา ตัวนี้แม่ไม่เชียร์ <laughs> ตอนนั้นเอาไหม
ตัวนี้
เท่าไหร่
หนึ่งร้อย
ฮะ
ร้อย
ร้อยเดียวร้อยเดียวเอาเอาเอา <laughs> เดี๋ยวให้ตัดอีกรอบ
สรุปใครเลือก
เดี๋ยวตัดอีกรอบไง เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้กันอีกรอบหนึ่งก็มันร้อยเดียวไง อันนี้สองร้อยไม่เอาเออ
สองร้อยตัดออก
ไม่เอา เพราะว่ารู้สึกไม่คุ้มค่า เป็นสายเดี่ยวเล็กอย่างนี้ อ่ะ
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบแม่ว่าธรรมดาไป หนูหนูก็มีหลายตัวแล้วนะแบบเนี้ย
ชอบหน้าแมวอ่ะ
ก็แล้วแต่เงินตัวเอง
อ่ะ เอาไปก่อนอ่ะ
ร้อยยี่สิบอ่ะ
ผู้เข้ารอบ
<laughs> อันนี้เท่าไหร่
โอ๊ยร้อยยี่สิบ
เสื้อครอปเอวลอยร้อยยี่สิบเอาไม่เอา แล้วแต่เลย อันนี้เป็นแบบเอวลอยเอาไปก่อน
เอาไปก่อน
<laughs> เท่าไหร่แล้ว แล้วก็อันนี้กางเกงขาสั้นสองร้อยห้าสิบบาท
สองห้าศูนย์
โห
แปดร้อยสี่สิบ
แปดร้อยสี่สิบอ้าว เมื่อกี้หนูบอกผิดหรือเปล่า มันทำไมหายไปแค่สองร้อยอ่ะ หนูตัดออกทั้งสองตัว
เมื่อกี้ได้พันสองสี่สิบอันนี้ได้แปดร้อยสี่สิบ
อ๋อ โอเค หายไปสี่ร้อยใช่ไหม โอเค เหลือแปดร้อยสี่สิบ ตัดออกอีกไหมอ่ะ <laughs> ตัดเอาอีก วันนี้เพิ่งได้เงินเดือนนะทุกคน เงินเดือนจากการช่วยแม่ถ่ายคลิปนั้นสองพันบาทนะ มาช้อปปิ้งเสื้อผ้า <laughs> โอ้โห หมดไป มาดูกันว่าจะหมดกี่บาทอะตัดสินใจอีกรอบนึง เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเหลือกี่ตัวนะคะทุกคน สรุปว่าไงคะตอนนี้ อ่ะ ยังตัดสินใจไม่ได้อีก <laughs> ยังกลับมาดูอีก อันนี้คือคัดออกนะ
หรือว่าเอาอันนี้ดี
ไม่รู้สิ ก็ดูเท่ๆดีนะ
เอาไหน
แล้วแต่เลย ได้หมดทั้งสองอัน โอเค สรุปแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ขอดูหน่อย สรุปแล้วเหลือตัวไหนบ้าง
ตัวนี้
ตัวนี้หนึ่งร้อยบาท เพราะว่าดีไซน์บอกว่าสไตล์นี้ยังไม่มีเนาะ แล้วก็กางเกงยีน คราวที่แล้วซื้อไปสีอะไรนะ
ชมพู
ชมพู ดีไซน์ชอบใช่ไหม แล้วก็เป็นตัวนี้ดีไซน์ชอบ เพราะว่ามันได้สองชิ้น ข้างนอกข้างใน
ใช่ สวยมาก
ชอบถูกใจ โอเค รวมแล้วกี่บาทคะ
หนึ่งจำไม่ได้
<laughs>
หกร้อยถ้วนค่ะ
ร้อยถ้วนเลยเหรอ โอเค เงินเดือนเหลือพันสี่ <laughs> ไป ไปจ่ายเงิน
เพิ่งซื้อขนมไปเมื่อกี้ไม่ใช่พันสี่
เออ เหลือแค่พันสามกว่า <laughs> ไปจ่ายเงินค่ะ
ง่าย
ไป